สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้นะครับ มีหลายท่านถามหารุ่นนี้แบบผ่อนนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Camry นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ G นะครับ ปี สองพันห้า ตัวนี้ LPG ครับ ระบบหัวฉีดครับ ใช้งานได้เลยครับ รถสวยทรงหรูประหยัดขับสบายเลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนุ่มเงียบครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่บางแคครับ ราคาสดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อน ห้า ปีนะครับ ก็เป็นรถปีลึกนะครับ แต่ถ้าเน้นเอาไปใช้งานนะครับ ไม่มีเงินสดก็ถือว่าคุ้มครับ เอาไปใช้งานครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ทรงหรูดูดีแบบนี้นะครับ จัดทรงใส่ล้อมาแล้วครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ปี สองพันห้า นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ ไฟท้ายจะเป็นทับทิมแล้วนะครับ รับรองเลยว่าสวยหรูแน่นอนนะครับ ได้ผ่อนด้วยครับ ใครจะสดก็ยังได้ครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ เน้นขับหรูทรงสวยประหยัด ตัวนี้กว้างขวางนั่งสบาย เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในเบาะปรับไฟฟ้าครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีแอร์หลังครับ นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครสนใจพร้อมจบนะครับ รีบไปเช็ครถทดลองขับนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ตัดสินใจให้ไวครับ รถอยู่บางแคครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ตกแต่งลายไม้มาจากโรงงานนะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลัง ภายในก็ยังสวยสะอาด ทรงหรูกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับ นี่นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับนู่นนั่นนี่ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ใครที่สนใจหา Camry นะครับ ตัวนี้ได้ปี สองพันห้า เน้นประหยัดใช้ง่ายทรงหรูครับ สองจุดศูนย์ Auto LPG ครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งลายไม้งามๆ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างครับ ที่เหลือท่านไปเช็ครถทดลองขับน่าจะโดนครับ ใครที่พร้อมนะครับ ก็ไปเช็คนะครับ ใช้งานแล้ว สองแสนสามหมื่น อ่ะ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนั้นแหละครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ แต่ก็ยังถือว่าได้ใช้งานนะครับ เอาไปผ่อนก็ใช้งานชิวๆครับ ดอกนี่เสียอยู่แล้วครับ เป็นรถปีลึกขนาดนี้นะครับ แต่เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นเอารถไปใช้งานนะครับ ก็ถือว่าได้ขับสวยๆ ทรงหรูๆขับกันได้สบายๆครับ กว้างขวางนั่งสบาย ริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยครับ ถือว่าโดยรวมก็เน้นใช้งานครับ สภาพสวยครับ ไปเช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คเอาให้มั่นใจอุ่นใจก็ได้ครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry ขับนะครับ